ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
ค่ะขอต้อนรับนะคะผู้ชมทุกท่านค่ะกลับเข้าสู่การเสวนานะคะในหัวข้อนวัตกรรมและการขับเคลื่อนเกษตรไทยสู่ตลาดโลกค่ะเดี๋ยวไปฟังกันต่อนะคะว่าวิทยากรของเราเนี่ยยังมีสิ่งดีๆอะไรที่นำมาแลกเปลี่ยนให้พวกเราได้ฟังกันไปชมกันเลยค่ะ
Le SIMA, pour nous, est un incontournable tous les 2 ans, qui nous permet de présenter nos nouveautés, rencontrer nos clients, utilisateurs, agriculteurs et nos clients également distributeurs en France et à l'international.
วันนี้ก็ต้องโชคดีว่าเครื่องเกี่ยวข้าวนะครับไม่ใช่ว่าเราแย่เลยนะครับ เครื่องจักรกลในการเกี่ยวข้าวของเราเบอร์หนึ่งนะครับเราส่งออกไปทั่วอาเซียนทีเดียว ก็ขอให้พวกเราเข้าใจว่าการสนับสนุนจากภาครัฐ การที่ภาคเอกชนหรือองค์กรหรือมหาลัยนะครับถ้าสนับสนุนเราร่วมมือกันเรายังเดินหน้าได้ แต่ถ้าถามว่าอนาคตของเครื่องจักรกลอยู่ตรงไหนตรงนี้ครับ ผมก็ยังตอบไม่ได้แต่เราต้องหาให้เจอ ต้องหาให้เจอว่าตัวเราอยู่ตรงไหนของ กลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มนี้ นะครับก็รอบแรกผมเพียงแต่อธิบายคร่าวๆให้ฟังเพราะเดี๋ยวท่านจะอาจจะได้ฟังหลายท่านก็บอกว่าปัญหาทั้งหมดที่เราแข่งขันไม่ได้ไปอยู่ที่ตรงไหนฮะ เครื่องจักรกล ทั้งหมดอยู่ตรงนั้น ครับรอบแรกผมขอตรงนี้ก่อนขอบคุณครับ
ครับสรุปว่าคุณณรงค์บอกว่า บ้านเราเป็นเมืองการเกษตรและก็ผลิตชิ้นส่วนเกษตรให้บริษัทยักษ์ใหญ่ ที่เป็นบริษัทข้ามชาติแต่ของไทยเรา ยังผลิตน้อยมีการนำเข้าถึง400,000 ล้านบาทต่อปีโดยเฉพาะเครื่องจักรกลนะครับแต่ของเราผลิตแค่ ส่งออก 20,000 กว่าล้านเองปัญหาหลักๆอย่างที่คุณณรงค์บอกนั่นก็คือปัญหาเกิดมาจากการสนับสนุนของภาครัฐ แต่ถ้ามองอีกทีหนึ่งอย่างที่คุณณรงค์บอกนะครับว่าบ้านเราเป็นเมืองเกษตรกรรมแต่เรากลับไปส่งเสริมและก็ไปเน้นความสำคัญให้กับผลิตรถยนต์ ในขณะที่ เครื่องจักรกลการเกษตรเราต้องนำเข้านะครับ ซึ่งปัญหาของเครื่องจักรกลนี่รู้สึกว่าจะเป็นปัญหาที่วงกว้างพอสมควรดูเหมือนว่าถ้าเราดูในนี้ทุกวงการเลยนะครับว่า แต่ละองค์การนั้นยังขาดเทคโนโลยีแม้กระทั่งว่าโครงการแม้กระทั่งว่าการปลูกมันสำปะหลังและแปรรูปมันสำปะหลังเมื่อสักครู่นี่ก็ได้คุยกับ ท่านอนุวัฒน์ท่านบอกว่า ก็มีปัญหาอย่าง มหาศาลนะครับซึ่งวันนี้ท่านอนุวัฒน์ก็จะมาสะท้อนให้เราเห็นว่าการจัดการเพื่อความยั่งยืนในการส่งออกมันสำปะหลังนั้นจะทำอย่างไรเชิญครับ
ครับ ความจริงเนี่ยผมไม่ต้องพูดมากกันเลยท่านสมพลช่วยไปเยอะแล้ว เพราะว่ามันสำปะหลังเองเนี่ยเรามีโรงงานอยู่เกือบ100โรง แล้วก็พื้นที่ปลูกเราประมาณ6ล้านหรือ7ล้านไร่ เราก็มีเกษตรกรเป็นล้านนะประมาณล้านถึง2ล้านคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยผมว่า ความจริงเกษตรกรที่ปลูกอ้อยกับปลูกมันสำปะหลังเนี่ยคือเกษตรกรทีมเดียวกันนะฮะ เพียงแต่เขาจะเลือกปลูกมันสำปะหลังหรือปลูกอ้อยเท่านั้นเอง ก็ขึ้นว่าปีไหนราคาอ้อยดีเข้าไปอ้อย ปีถัดมาถ้าอ้อยไม่ดีเขาก็ย้ายมัน ย้ายปลูกมันเพราะฉะนั้น 2-3 ล้านคนเนี่ยก็โยกไปโยกมาตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ลักษณะเดียวกับอ้อยเลยคือว่า เราเองเนี่ย โรงงานน้ำแป้งที่มีประมาณ100โรงเนี่ยครับภายในสิ้นปีนี้เนี่ย เราต้องการใช้มันสำปะหลังทั้งหมดเนี่ยจริงๆ forecast แล้วมัน40ล้านไร่40ล้านตัน ตอนนี้ทำได้ประมาณ30นี่ยังล่อแร่นะครับอย่างปีนี้แล้งผมว่าเรียบร้อยไม่ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็รู้ปัญหาเหมือนกันว่าคน ชาวต่างชาติที่มารับจ้าง ตัดอ้อยก็ขุดมันพร้อมกันด้วย เพราะถ้าวิธีการคือเป็นเรื่องตลกเขาขุดอ้อยก่อน เขาขุดมันก่อนให้ได้มีตังค์เสร็จเขาก็เอาเงินนี้ไปจ้างคนมา ตัดอ้อยแล้ววันไหนตัดอ้อยถ้าอ้อยเข้าลงน้ำตาลติดคิวเขามาขุดมัน แล้วก็เอามันมาส่งพออ้อยที่ส่งไปเลิกติดคิวก็กลับไปตัดอ้อยใหม่ นี่เป็นวิธีการซึ่งทีมเดียวกันเลยครับเพราะฉะนั้นปัญหาเดียวกันหมด ลักษณะนี้เป็นลักษณะซึ่งเกิด มาพอสมควรสำหรับประเทศไทยแล้วก็ จะเก็บเกี่ยวทีก็ต้องรอชาวต่างชาติเขายอมเข้ามา จะขุดโดยตรงไม่มีคนขุด ยกเว้นว่าในช่วงที่ off peak แล้วเนี่ยหมาย off season เนี่ย ก็จะเกณฑ์ลูกหลานมาช่วยขุดวันหนึ่งได้สัก6ล้อคันหนึ่งสัก 6-7 ตัน แล้วเรื่องตลกครับคือ เราจะได้มันเยอะ ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เพราะเด็กหยุดเรียน มาช่วยพ่อแม่ขุดมัน เราพบแล้วนะฮะว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เราตามเรื่องมาแล้วเป็นอย่างนั้นจริงเพราะเราก็บอกทำไมวันเสาร์อาทิตย์มันเยอะอ๋อเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนมาช่วยพ่อแม่ขุดมันส่ง อันนี้ก็เป็นอีกการซึ่ง
ต้องระวังนะท่านอุปนายกนะเจอเด็กๆขึ้นมาเดี๋ยวก็หน่วยงานของ
ไม่ใช่ครับอันนี้เขาไม่ครับ
NGO บอกว่าใช้แรงงานเด็กอีกนะครับ
นี่เขาพ่อแม่ใช้ครับ เขาอยู่ใน family ไม่ได้จ้างนะฮะต้องเข้าใจก่อนอันนี้เป็นไร่ของเขาเอง ไปไล่เขาเองนะ ถ้าเป็นไร่คนอื่นไปรับจ้างนั้นผิดนะแต่นี่ไร่ของเขาเองนะเขาก็ทำอุตสาหกรรมครอบครัว ไม่ใช่แจ้งแรงงาน
เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นนะครับกององค์การไอเกษตรและอาหารโลกเนี่ยไปสำรวจที่จังหวัดระนอง ไอเด็กๆนักเรียนเนี่ยไปช่วยพ่อแม่แกะกุ้งเนี่ยเลิกเรียน พอไอเจ้าหน้าที่ของ องค์การเกษตรและอาหารของสหประชาชาติไปมองกลับไปตีความว่าภาคการประมงไทยใช้แรงงานเด็กอยู่นะครับก็ของมันสำปะหลังก็ต้องระวังครับ
เข้าใจแต่คราวนี้มันทำเป็นพาร์ทไทม์บางทีเขาไม่ได้ทำแต่เพียงแต่ว่าผมอธิบายให้ฟังว่าตอนนี้ถ้าเกิดไม่มีแรงงานต่างชาติเนี่ยก็ต้องใช้แรงงานในครอบครัว ซึ่งมันก็ไม่พออยู่ดี นะนั่นเป็นปัญหาผมคิดว่าก็เราก็คิดทางสมาคมแป้งทุกวันนี้เนี่ยเราก็ยังเพิ่งเรียนท่านผอ.ไปด้วยว่าเรากำลังจะพยายามหาทางเครื่องจักร มาทำเพื่อเก็บเกี่ยว หัวมันแทนแรงงานคน ซึ่ง ก็กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็พยายามจะให้สำเร็จเพราะว่าตอนนี้ ค่าแรง300เนี่ยค่อนข้างแพงมากสำหรับภาคเกษตร suffer 300ไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยคิดว่าเรากำลังช่วยชาวไร่ว่าหนึ่งเก็บเกี่ยวให้เร็วขึ้นใช้แรงงานให้น้อยลงแล้วก็ให้ได้ประสิทธิภาพ แต่หัวมันมันก็มีข้อจำกัดนิดนึงคืออย่างแรกลักษณะของหัวมันนี่ผมว่าอ้อยง่ายกว่า แต่มันนี่มันเป็น ถ้าเรียกเขาเรียกเป็นหวีนะฮะคือ มันออกมาไม่ใช่หัวเดียวมันออกมา 4-5 หัวแล้วบางทีขึ้นเป็น2ชั้นคือ2หวีซ้อนกันด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บเกี่ยวด้วยเครื่องจักรเนี่ยจะลำบาก แล้ววิธีการส่งโรงงานนี่ต้องตัดเหง้าออกด้วย เพราะมีเหง้าติดเนี่ยโรงงานมีสิทธิ์ตัดน้ำหนักเขาชาวไร่เองก็ไม่อยากถูกตัดน้ำหนัก ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาใหญ่แล้วโรงงานก็ไม่อยากตัดน้ำหนักชาวไร่เพียงแต่ว่าถ้ามีเหง้าติดไปเนี่ย ตัว rasper คือตัวบดมันเนี่ยจะเสียหายเร็วมาก เพราะฉะนั้นกฎหมายกระทรวงพาณิชย์ก็กำหนดไว้ว่าให้ชาวไร่ตัดเหง้ามันออกตอนส่งมอบเรา ซึ่งตัวนี้เครื่องจักรซึ่งตัดเหง้าด้วยเนี่ยยังเป็นปัญหาเพราะมันมาเป็นหวีด้วยนะแล้วมา2ชั้น แล้วหัวมันแต่ละหัวก็ไม่ยูนิฟอร์มคือมีสั้นบ้างยาวบ้างซึ่งอันนี้ผมคิดว่า คงต้องผมก็บอกว่าถ้าเกิดเราจะทำนี่เอาแค่ ขุดขึ้นมาแล้วให้คนสับเหง้าก็จะ save คนไปอย่างน้อยก็ 3-4 คนแล้ว แล้วคนสับเหง้าแค่คนเดียวพอก็โอเคผมคิดว่าจะเร็วกว่าเดิมเยอะแล้วจะลดแรงงานไปมหาศาล ซึ่ง ก็เนี่ยเป็นที่มาว่าเราเองก็อยากจะได้ เหมือนกับทุกๆฝ่ายแล้วเราก็อยากส่งเสริมผมยังคุยกับณรงค์ว่า ในไม่ช้าเนี่ยคงต้องมีการร่วมกันทำงานพอสมควร ถ้าจัดการเรื่องเหล่านี้ไม่ได้เนี่ยจะเป็น ความต้องการอย่างที่ คุณสมพลบอกนะน้ำตาลก็ต้องการเพิ่มเราก็ต้องการเพิ่มถ้าเราเดินเต็ม speed จริงๆเนี่ยเฉพาะหัวมันของโรงแป้งเองเนี่ยใช้40ล้านตัน ไม่รวมมันเส้นนะ ถ้ามันเส้นด้วยต่างหากที่จีน import ปีแล้ว7ล้านตันนี่เท่ากับเกือบ20ล้านตันเพราะเราต้องการ60ล้าน คือ double เหมือนกัน 2 เท่าเลยนะฮะถ้าเราทำได้ คราวนี้เราก็ต้องมาส่งเสริมเรื่องการใช้เทคโนโลยีอย่างมันเนี่ยเราก็ ตอนนี้รัฐบาลก็ส่งเสริมเรื่องน้ำหยด เราสามารถเพิ่ม ผลผลิตไร่ต่อไร่เป็น2 เท่าจาก3หรือ4 ตันเนี่ยขึ้นเป็น8ถึง10 ตัน แต่ก็ยังว่าครับมันก็มีปัญหาเรื่องแหล่งน้ำเพราะน้ำหยดต้องใช้น้ำอยู่ดีเพราะฉะนั้นนี่คือก็ต้องมีข้อจำกัดผมว่ามันต้องไปทั้งระบบนะครับไม่ว่าจะทำชลประทาน ทำขุดบ่อบาดาลเพื่อหาน้ำทำระบบน้ำหยด ให้ชาวไร่ เราก็อยากให้ชาวไร่อยู่ดีกินดีนะไม่ใช่เราไม่อยากเพราะถ้าชาวไร่รวยเมื่อไหร่พวกเราก็สบายด้วยถ้าชาวไร่ไม่รวยเขาเลิกปลูกนี่สิฮะเรื่องใหญ่ ผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นผลมันเป็น mutual benefit ทั้งชาวไร่และเรา ถ้าเราช่วยชาวไร่ได้ให้ชาวไร่เขาลดต้นทุนได้แล้วเขาอยู่ดีกินดี เขาทำเกษตรต่อ เราก็มีผลพลอยได้คือจะมีวัตถุดิบใช้ตลอดไปเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าเครื่องจักรกลไม่ว่าจะเป็นการ harvest แล้วก็เรื่องของทำเรื่องระบบชลประทาน ที่ใช้ระบบน้ำหยดและเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่มาช่วยเนี่ยจะช่วยได้เยอะมากเพราะฉะนั้น ก็คิดว่าในอนาคตถ้าสีมาเข้ามาจัดแล้วเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆที่มาโชว์แล้วเราสามารถใช้ได้มา adapt เราก็สนใจนะครับไม่ใช่เราไม่สนใจแต่เราขณะเดียวกันผมก็อยากให้ รัฐบาลช่วยสนับสนุน ผู้ผลิตเครื่องจักรกลในประเทศเราด้วยเพราะว่า ถ้า import อย่างเดียวผมว่าเมืองไทยก็แย่เหมือนกันนะฮะคือมันสู้ไม่ไหวเพราะราคาจะแพงถ้าทำในประเทศจะถูกลงบ้าง ครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับ
ครับคุณณรงค์เขาก็บอกว่าปัญหาก็ใกล้ๆเคียงกับ ทุกคุณอนุวัฒน์บอกว่าปัญหาก็คล้ายๆกับทุกวงการนะก็คือว่า ขาดแคลนเทคโนโลยี ก็ต้องใช้แรงงานอย่างมหาศาลซึ่งตรงนี้อยากจะถามนิดนึงนะท่านอุปนายกครับว่าเห็นว่าตอนนี้บรรดาโรงแป้งต่างๆนี่จะ ลงถังเพื่อที่จะ ลงขันเพื่อที่จะเอางบประมาณส่วนหนึ่งที่จะไปส่งเสริมสถาบันการเกษตรหรือว่าสถาบันการศึกษาที่จะ ให้วิจัยและผลิตเครื่องมือในการขุดมันสำปะหลังมันคืบหน้าเป็นยังไงนะ
คือสมาคมตอนนี้ฮะก็เราก็จัดตั้ง funding ขึ้นมาของสมาคมเงินสมาคมประมาณ3 ล้าน นะฮะมาเพื่อมาเป็นเงินก้อนแรกที่จะเริ่มศึกษาแล้วก็ทำต้นแบบ แล้วทางสมาคมเองก็คุยกันในสมาชิกทั้งหมดแล้วว่าสมาชิกเราเกือบ100 รายสิ้นปีนี้100นะฮะ ถ้าทำต้นแบบสำเร็จ เราเอง โรงแป้งแต่ละโรงเองฮะจะลงมือสร้าง เครื่องจักรตัวเก็บเกี่ยวหัวมันเนี่ย เอง นะครับคือโรงละ 3-4 เครื่องก็ เกือบ100โรงนี่ก็ 300-400 เครื่องเพื่อให้เป็น mass production มันใช้ต้นทุนที่ถูกลงกว่าที่สร้าง pilot แค่เครื่อง2เครื่องเท่านั้น แล้วเราจะเอาเครื่องนี้โรงแป้งจะไปลงทุนเอาเครื่องนี้ใช้ชาวไร่ เช่าด้วยราคาซึ่งผมคิดว่า ถูกมากๆเพื่อช่วยชาวไร่ให้มาทดลองดู แล้วจะจ่ายคืนให้เราเป็นหัวมันก็ได้เป็นอะไรก็ได้ เผลอๆไม่มียังช่วยให้ติดได้ด้วย นะก็ทดลองใช้ดูก่อนยังไงก็เป็นการโครงการนำร่องซึ่งโรงแป้งจะจัดการกันเอง เราคิดว่าโรงแป้งหนึ่ง สามสี่เครื่องไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะครับก็คงพอไหวอยู่เพราะฉะนั้นเราก็มีเป้ากันคุยกันไว้แล้วว่าถ้าทำได้
โอกาสน่าจะเป็นที่สถาบันการศึกษาจะวิจัยออกมาได้นะมันคงจะง่ายไหม
คืองี้ฮะเราคงก็ทีเดียวท่านผอ.เหมือนกันเราคุยกับทั้งกรมส่งเสริมการเกษตรกรมวิชาการเกษตร เราคุยทั้งผู้ผลิตเอกชน นะฮะเราคุยกับหลายโรงเพราะว่าตอนนี้มันติดเรื่องที่หลายคนติดกันเรื่องคือ license ลิขสิทธิ์ในการทำ เพราะว่าถ้าทำออกมาแล้วเนี่ย เขาก็โต้เถียงคือเราเป็นสมาคมเนี่ยเราไม่หากำไรเรื่องนี้ เราทำเพื่อให้ชาวไร่ได้จริงๆเพราะเราหวังว่าจะได้เครื่องจักรที่ราคาถูก แล้วเหมาะสมกับการใช้งาน ซึ่งอันนี้เนี่ยเพราะผมคิดว่าเครื่องจักรแพงเนี่ย ชาวไร่ไม่มีปัญญาหาแล้วครับเราถึงบอกว่าเราสมาคมแป้งเองเนี่ยโรงงานจะลงทุนประมาณสัก 3-4 เครื่องต่อโรง ให้เป็นต้นแบบ นะเราไปให้ชาวไร่ทดลองใช้ช่วงแรกทดลองใช้ก่อนไม่คิดค่าเช่าก็ได้ ใช่ไหมเป็นเหมือนกับนำร่องให้ชาวไร่ใช้ดูซิได้ผลไหม เราเสร็จแล้วเราก็ทำนะถ้าต้นแบบช่วงแรกเนี่ยแต่โรงงานก็ยินดีเอาไปใช้แต่ละที่ เพราะว่า พื้นที่ปลูกมันเนี่ยมันนอกจากพื้นราบแล้วเป็นเชิงเขาก็มีนะตอนที่เป็นเชิงเขาเนี่ยจะมีปัญหานิดหน่อยในการเก็บเกี่ยว เพราะว่าที่มันเอียง ถ้ารถเก็บเกี่ยวไม่ดีพอก็คว่ำเลยล้มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาทางจะเก็บแบบแนวนี้หรือแนวโลมาเลยต้องคิดกันอีกซึ่งเหล่านี้ก็ต้องมีข้อมูลเยอะพอสมควรเพราะที่เราคุยกับสำนักนวัตกรรมแห่งชาติเขาบอกเขาจะให้เท่าตัว ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะทำได้ขนาดไหนแต่เราก็เริ่มคุยไปแล้วพอสมควรแต่ บางคนที่เราไปคุยเอกชนแล้วส่วนมากจะติดเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องของ ไอ้ไลเซนส์ที่จะต้องคุยกันว่าใครจะเป็นเจ้าของ เพราะเราเองถ้าสมาคมลงทุนด้วยสมาคมก็ต้องเป็นส่วนเป็นเจ้าของเพราะเราบอกว่าเราจะเอาทำเครื่องราคาถูกให้ชาวไร่ใช้เพราะฉะนั้นการที่เราไปคิดเรื่องลิขสิทธิ์คิดอะไรมากมายเนี่ยชาวไร่สุดท้ายก็เป็นการเพิ่มราคาเครื่อง ซึ่ง สุดท้ายชาวไร่เองก็ไม่สามารถที่จะ ซื้อได้ด้วยเงินทุนเขาในช่วงแรกอาจจะบอกโรงงานจะยอมเป็นคนลงทุนทำนำร่องให้ก่อน ครับก็ยังติดเรื่องเทคนิคอยู่นิดหน่อยครับ
ครับขอบคุณท่าน อนุวัฒน์นะครับซึ่งก็ แนวทางที่จะแก้ปัญหาของสมาคม แป้งมันสำปะหลังนี้ก็คือว่า เจ้าของเจ้าไอ้สมาชิกของสมาคมหรือพูดง่ายๆว่าเจ้าของโรงแป้งมัน ก็จะมีการรวบรวมเงินเพื่อจ้างสถาบันการศึกษาให้วิจัยผลิตเครื่องมือในการขุดมันนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับซึ่งจะทำได้หรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องว่ากันไปนะครับ ตอนนี้เรามาสู่คนสุดท้ายนะครับ คือ ท่านก็เป็นข้าราชการที่รู้สึกจะสนใจพิเศษในการเรื่องของการ ปลูกหญ้าเนเปียใช่ไหมฮะอาจารย์ก็ซึ่งหญ้าเนเปียนี่ผมก็เคยไปกับท่านอธิบดีคนปัจจุบันเมื่อปีที่แล้วคงไม่เพียงที่จะเป็นอาหารสัตว์นะฮะหญ้าเนเปียนี่อาหารคนก็ได้นะฮะ ผมเห็นท่านอธิบดีธนายุทธนะฮะ ไปที่ภาคเหนือไปเจอฟาร์ม หญ้าเนเปียเนี่ยท่านก็กระโดดเข้าไปแล้วก็หักยอดมาเคี้ยวเล่นยังสนุกสนานดูแล้วมันอร่อย ผมก็คล้อยตามไปด้วยหมดไปสักเกือบ2ต้นก็ดูมันกรอบดีนะฮะซึ่งเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ว่านอกจากอาหารสัตว์แล้วเราอาจจะเป็นอาหารของมนุษย์ก็ยังได้นะครับเพราะรสชาติมันจะคล้ายๆกับหน่อไม้ฝรั่งสามารถที่จะผัดกุ้งก็ได้นะครับซึ่ง วันนี้ท่านดร.ไกรลาศก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ เทคโนโลยีการบริหารและการจัดการฟาร์มนะครับเชิญครับ
ครับขอบคุณครับครับกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่ร่วม เสวนาทุกท่านนะครับ ครับเมื่อกี้นะครับทุกท่านได้ฟังเรื่องของนะครับพืชที่ใช้เป็นอาหารมนุษย์นะครับอ้อยและมันสำปะหลังนะครับรวมทั้งเครื่องจักรกลไปแล้วนะครับ ในส่วนที่ผมจะเล่าท่านฟังในช่วงท้ายนะครับ ของการเสวนาวันนี้เป็นพืช นะครับที่ชื่อว่าหญ้าเนเปียนะครับสายพันธุ์ปากช่องหนึ่งนะครับที่กรมปศุสัตว์เราวิจัยพัฒนาขึ้นมานะครับ ซึ่งหลักๆคือใช้เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงครับ โดยเฉพาะโคนมโคเนื้อกระบือแพะแกะสัตว์ ที่เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับแล้วก็ปัจจุบันมีการนำมาใช้เป็นพืชพลังงานครับ นะครับใช้เป็นวัตถุดิบในการป้อนเข้าไปสู่ระบบการผลิตไบโอแก๊สเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าหรือใช้ในการเผาตรงในโรงไฟฟ้านะครับที่ต้องการชีวมวลทั้งหลายนะครับ หลังจากที่เราวิจัยพัฒนาขึ้นมาแล้วครับเรามีการเผยแพร่ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็ได้กระจายสู่พี่น้องเกษตรกรนะครับเกิดการตื่นตัวในการปลูกหญ้าเนเปียกันทั้งประเทศเลยรวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านนะครับหลักๆเลยคือฟิลิปปินส์ครับ นะครับประเทศเวียดนามลาวพม่านะครับที่อยู่ในเขตร้อนที่ปลูกหญ้าเนเปียได้บางท่านอาจจะนึกไม่ภาพไม่ออกว่าเอ๊ะหญ้าเนเปียที่ผมพูดมันรูปร่างหน้าตายังไงครับ คล้ายๆอ้อยครับนะครับสูงประมาณ6 เมตร นะครับ ก็เลยเกิดเป็นที่มาที่ไปว่าปัจจุบันทางศูนย์วิจัย ที่ผมทำงานอยู่ที่ปากช่องนะครับศูนย์วิจัยพัฒนาสหกรณ์ราชสีมาเรากำลังรับแขก AEC กันทั้ง เยอะเหลือเกินฮะตอนนี้ติดต่อเข้ามาฟิลิปปินส์บินมามากเลยครับตอนนี้นะครับเพราะว่ามีการนำไปทดลองปลูกและไปใช้ในอุตสาหกรรมทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการผลิต เป็นไบโอแมสนะครับโรงไฟฟ้าทั้งหลายในฟิลิปปินส์นะฮะหลายเกาะนะครับตอนนี้กำลังสนใจนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องนะครับว่าปัจจุบันนะครับหลังจากที่เราวิจัยพัฒนาว่ามันมีศักยภาพในการให้ผลผลิตต่อไร่สูงนะครับเมื่อกี้ท่านรองณรงค์บอกว่าอ้อยประมาณ10 ตันต่อไร่ต่อปีน้ำหนักสดนะครับหญ้าเนเปียเราได้ประมาณ80 ตันฮะ มันเก็บเกี่ยวได้ปีละ6 ครั้งครับ เพราะนั้นเลยเกิดความสนใจในหลายวงการนะครับการเลี้ยงสัตว์สมัยก่อนกรมปศุสัตว์เราส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงโคนมนะครับเราต้องปลูกหญ้าทั่วไปหรือใช้หญ้าธรรมชาติถึง4 ไร่ในการเลี้ยงโคหนึ่งตัว แต่ปัจจุบันมันเปลี่ยนฮะเราปลูกเนเปีย1 ไร่เนื่องจากผลผลิตต่อไร่มันสูงมันสามารถเลี้ยงได้9 ตัวครับเพราะฉะนั้นเกิดการพลิกโฉมวงการปศุสัตว์ครั้งใหญ่นะครับเนเปียมีข้อดีหลายอย่างนะครับมันเป็นพืชเขตร้อนเหมาะมากที่จะปลูกในบ้านเรานะครับแล้วก็ตอบสนองต่อการให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างดีเป็นพืชทรงตั้งครับเพราะฉะนั้นสามารถใช้เครื่องจักรกลได้อย่างดีนะครับ กรมปศุสัตว์นะครับผู้ที่จบมาก็จะเป็นสัตวแพทย์สัตวบาลนะครับ เรื่องของพืชการปรับปรุงพันธุ์ก็ระดับหนึ่งแต่เครื่องจักรกลเราไม่ค่อยได้เรียนเท่าไหร่ฮะวันนี้คือจุดอ่อนจะเกี่ยวข้องกับนะครับการที่จะนำมาใช้ในการผลิตหญ้าเนเปียที่ผมเล่าให้ฟังนะครับก็จะต้องมีการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมสมัยใหม่เข้ามานะครับ หลักๆเลยนะครับในการปลูกเนเปียเพื่อให้ได้ผลผลิตต่อไร่สูงมันจะเริ่มจากการเตรียมดินที่ถูกต้องนะครับต้องใช้ นะครับเทคโนโลยีจากคนทางเกษตรกรรมและสำคัญสุดคือการเก็บเกี่ยว นะครับมันเป็นไร่เป็นดงเลยฮะเพราะงั้น เราก็เลยมีการนะครับใช้เครื่องเก็บเกี่ยวที่ผลิตในประเทศไทย แต่เราพบว่าครับประสิทธิภาพยังสู้ต่างประเทศไม่ค่อยได้ครับผมเปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่า เครื่องของที่เราใช้ในการเก็บเกี่ยวนะครับหญ้าเนเปีย1ไร่ นะครับหรือ1ชั่วโมงนะที่ผลิตในไทยนะครับจะตัดได้ประมาณ3ตัน ขณะที่ของที่นำมาจากเยอรมันนะครับ1ชั่วโมง มันตัดได้ประมาณ50ตัน นะครับเพราะงั้นมันต่างเยอะเลยนะครับเรานำเครื่องเก็บเกี่ยวที่ทางเยอรมันใช้ในการเก็บเกี่ยวข้าวโพดเพื่อใช้ป้อนระบบผลิตไบโอแก๊สนะครับของบริษัทคลาสนะครับ ครับประมาณ50ตันนะฮะต่อชั่วโมงครับมันตัดแบบน่ากลัวมาก นะครับ ก็นำมาจากเยอรมันนะครับแล้วก็เอามาทดลองตัดปรากฏว่ามัน matching กับการปลูกเนเปียนะครับนี่เราก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะฮะเทคโนโลยีที่เราเติมเข้ามาตลอดในการใช้ในการผลิตเนเปียนะครับหลังจากที่เราเห็นศักยภาพมันแล้วนะฮะล่าสุดเลยนะครับเรามีการนำแทรกเตอร์ฟาร์มขนาดใหญ่ นะครับ185แรงม้า200แรงม้าเข้ามานะฮะ เพราะว่าเราต้องการปลูกเนเปียให้มากที่สุดนะครับการเตรียมดิน นะครับไม่ว่าจะเป็นของจอห์นเดียของคลาสอะไรนี้เข้ามาเยอะเลยนะครับแล้วก็มีการใช้ผานหัวหมูที่เหมือนถ้าท่านดูใน YouTube ท่านจะเห็นว่าเวลาที่ยุโรปอเมริกาเขาเตรียมดินการปลูกพืชในฟาร์มที่เป็นหมื่นไร่เนี่ยนะครับต้องใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นบ้านเราคงต้องมีการพัฒนาเครื่องนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วล่าสุดครับ เราใช้เทคโนโลยีนะครับ การใช้ flying camera หรือโดรน นะครับเราบินสำรวจกันเลยครับเพื่อที่จะปลูกเนเปีย หนึ่งโรงไฟฟ้านี่ครับถ้าจะผลิต1เมกะวัตต์จะต้องปลูกหญ้าเนเปียประมาณ700ไร่ สมัยก่อนการปลูก700ไร่นะครับการสำรวจแปลงเราต้องใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์ครับ ต้องขับรถ2อาทิตย์ตระเวนดูว่าเหมาะหรือไม่เหมาะ ปัจจุบันเทคโนโลยีโดรนที่เราใช้เราบินแค่20นาทีครับ เราจะรู้ว่าแหล่งน้ำเป็นอย่างไรนะครับพื้นที่เหมาะที่จะปลูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนวัตกรรมที่จะเข้ามีบทบาทในการทำอุตสาหกรรมการผลิตหญ้าเนเปียของกรมปศุสัตว์ก็คือการใช้นะครับภาพถ่ายมุมสูงโดยใช้โดรน มันจะบอกเองนะฮะแล้วก็ลิงก์กับ GPS จะรู้เลยความชื้นเหมาะไม่เหมาะอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องเข้ามานะครับ แต่ยังไงก็ตามครับเครื่องจักรที่ผมเล่าให้ฟังมีราคาแพงครับนะครับ ของเยอรมันที่ผมเล่าให้ฟังวันหนึ่งนะครับมันตัดได้ประมาณวันละ500 ตัน นะครับตัดหญ้าเนเปีย500 ตันราคาอยู่ที่17 ล้านบาท นะครับ ซึ่งจะต้องนะครับฝากทางนะครับทั้งสมาคม เดินครับเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ว่าจะมีมาตรการอย่างไรนะครับ ในประเทศเวียดนามนะครับที่เรามีโปรเจกต์ร่วมกันทางเวียดนามได้เปรียบฮะมาตรการของเขาก็คือการนำเข้าเครื่องจักรโดยเว้นภาษี นะครับเพราะฉะนั้นผมกระซิบเบาๆตรงนี้ว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะเว้นภาษีการนำเข้าเครื่องจักรกลการเกษตรจากยุโรปเข้ามาจัดการกับเนเปีย นะครับก็จะเกิดการปลูกเนเปียอย่างยกใหญ่เลยครับทั้ง AEC ครับ นะครับแล้วก็นำไปสู่การผลิตกระแสไฟฟ้านะครับลดต้นทุนการนำเข้าไฟฟ้าและแก๊สจากพม่าเราไม่ต้องห่วงนะฮะถ้าเราผลิตโดยการใช้เนเปียเข้ามาป้อนระบบการผลิตไบโอแก๊สหรือการเลี้ยงนะครับที่ท่านใดที่ชอบทานสเต็ก เราสามารถผลิตสเต็กชั้นดีต้นทุนต่ำๆนะครับ โดยการใช้หญ้าเนเปียนะฮะโดยไม่ต้องนำเข้ามาจากออสเตรเลียนิวซีแลนด์หรืออเมริกาได้เลยในลำดับต่อไปนะครับ แล้วสิ่งที่ต้องตามมานะครับ นอกเราพบว่านะครับเครื่องจักรกลการเกษตรมันแพงสิ่งที่กรมปศุสัตว์พัฒนาต่อก็คือการใช้ระบบ outsource นะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการโรงไฟฟ้าทั้งหลายที่จะ ได้โควต้าจากกระทรวงพลังงานที่จะผลิตไฟฟ้าและปลูกเนเปียครับไม่ต้องกลัวครับ เรามีระบบ outsource มีบริษัทผู้ประกอบการรับจ้างปลูกครับ โดยที่มีทีมที่มีเครื่องจักรที่นำเข้ามาจากเยอรมันผมว่ามี2บริษัทเข้ามาฮะเอาเครื่องเก็บเกี่ยวเข้ามาเอาเครื่องเตรียมดินขนาดใหญ่ยกยุโรปมาประมาณนั้นแหละฮะ ยกฝรั่งเศสหรือเยอรมันเข้ามาไว้ที่ไทยแล้วก็จัดการเลยอย่างนี้ไปเร็วฮะแล้วก็บวกกับเทคโนโลยีการใช้โดรนบินสำรวจ นะครับก็จะไปได้เร็วมาก ครับเทคโนโลยีนวัตกรรมสมัยใหม่จะเข้ามีบทบาทครับ นะครับต้องยอมรับว่าเครื่องจักรกลนะฮะเครื่องเก็บเกี่ยวของเราตัดได้ ตัดไปนะครับ3 วันดี4 วันไข้ฮะ ตัดวันนี้ดีพรุ่งนี้เริ่มป่วยมันต่างกับของยุโรปครับ ยุโรปมันมีระบบเซ็นเซอร์ฮะมันรู้เลยว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมมันหยุดเลยครับมัน save ตัวเอง นะครับมีระบบ GPS ลิงก์ทุกอย่างแล้วก็ส่งข้อมูลเข้ามา แล้วก็เรื่องของนะครับกินน้ำมันน้อยนะครับกินพลังงานน้อย แล้วก็ ยินดีมากเลยครับที่เห็นทางนะครับ SEMA Asian Thailand 2015 ที่จะมาจัดในประเทศไทยที่เดือนกันยา นะครับที่จะนำเครื่องมือเครื่องจักรจากยุโรปเข้ามาถ้าเป็นไปได้นี่ผมอยากเห็น pavilion เลย เรื่องของนะครับเครื่องมือเครื่องจักรที่เกี่ยวข้องกับการปลูกเนเปียการเก็บเกี่ยวหญ้าเนเปียนะครับอย่าลืมว่านี่คือตลาดใหญ่นะครับ AEC กำลังจะขยับกับการผลิตพลังงานด้วยตัวเอง ครับผมขออนุญาตคร่าวๆตามนี้ก่อนเวลาจำกัดทุกท่านคงอยากจะกลับบ้านนะฮะ
ครับฟังแล้วเหนื่อยแทนนะครับดูเหมือนว่าทุกวงการไม่ว่าจะเป็นอ้อยไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลแม้กระทั่งเนเปียที่เราพัฒนาสายพันธุ์มายาวไกลถึงสามารถให้ผลิตได้ถึง80 ตันต่อไร่ก็ยังมีปัญหาอยู่อีกนะครับก็สรุปว่าปัญหาทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นวงการอ้อยเนเปียมันสำปะหลัง ในเรื่องของเกษตรกรไทยนั้นยังไม่เข้าถึงเทคโนโลยีอีกไม่นานนะครับ เดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับเป็นมิติใหม่ของวงการเกษตรในบ้านเรา ซึ่งเทคโนโลยีต่างๆนั้นท่านสามารถที่จะได้ชมได้นะครับในงาน ซีมาอาเซียนนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสี่ท่านกับและท่านหนึ่งนะครับที่ให้ความรู้กับในงานสัมมนาในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบคุณวิทยากรทั้งทุกท่านเลยนะคะรวมถึงค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะวิทยากรของเราค่ะทุกท่านนะคะก็ได้ แลกเปลี่ยนนะคะความแนวความคิดประสบการณ์ค่ะ มองเห็นถึงมุมมองนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาของเกษตรกรไทยค่ะว่านะคะอาจจะมีในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในอุตสาหกรรมการเกษตรของตนเองเนี่ยน้อยกว่าประเทศอื่นๆนะคะถ้าเกิดว่าเราเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วเพราะฉะนั้นค่ะในงานครั้งนี้แน่นอนนะคะกับงาน SIMA ASEAN Thailand Industry Forum 2015 จะเป็นอีกหนึ่งงานค่ะที่จะทำให้เกษตรกรไทยของเราเนี่ยได้เปิดกว้างในมุมมองแนวความคิดที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ได้นำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะที่มาโชว์ในงานนะคะได้ไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้ในการพัฒนาอุตสาหกรรมการเกษตรของตนเองให้ก้าวเข้าสู่ระดับโลกระดับสากลได้ด้วยค่ะนับว่าเป็นงานที่ดีแล้วก็น่าสนใจไม่ควรพลาดเลยทีเดียวสำหรับท่านที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะเข้าเยี่ยมชมงานครั้งนี้ได้ค่ะซึ่งงานของเรานะคะก็จะจัดขึ้นในวันที่ 17-19 กันยายน ปีพุทธศักราช 2558 ค่ะณอาคาร 1-2 Impact เมืองทองธานีนั่นเองอย่าพลาดเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเราจะพลิกโฉมเกษตรไทยให้ก้าวสู่ตลาดโลกค่ะ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่